ก็วันนี้แล้ว มาวินเราไม่ค่อยสบาย แต่เห็นว่าไม่ค่อยสดชื่นแล้วก็มีอาการป่วยอยู่เมื่อวานไม่ซ้อมแต่ก็ยังเอาลงไปเล่นทีนี้ปัญหาคือเขาตัวใหญ่เขาลุกหนักแล้วบล็อกเขาดีนะเราพลาดนิดเดียวเซต2เรามีโอกาสนำแล้วเรารับเสิร์ฟไม่ดีจุดเปลี่ยนอยู่ที่เซต2ตรงนั้นนะครับ ก็สอบผ่านนะแล้วเซตสุดท้ายน้องเล่นได้ดีมีโอกาสชนะด้วยตะกี้ดิวก็เสียดายนิดเดียวนะเรามีโอกาสที่จะได้เซตอย่างน้อยก็มี1คะแนนตรงนั้นมันพลาดวันนี้แล้วน้องก็ชมน้องนะน้องเขาสู้ได้ดีแล้วก็เล่นโอเคเลยครับสอบผ่านครับ ผมว่าสนุกนะ เราต้องเตรียมร่างกายเตรียมสมรรถภาพแล้วก็เตรียมเล่นกับเขาก็มีโอกาสเพราะว่าญี่ปุ่นไม่ได้ใหญ่เหมือนออสเตรเลียเพียงแต่ว่าเขาแน่นอนเขาคล่อง นะฮะแล้วก็เราต้องลงละเอียดเล่นให้ละเอียดครับ มันต้องดูผลคู่นี้ญี่ปุ่นเกาหลีถ้าญี่ปุ่นชนะเกาหลีก็แปลว่าเกาหลีเนี่ยก็โอกาสน้อยลงแล้วเรา แต่พลัดจับผลูเราไปชนะญี่ปุ่นขึ้นมาเราก็ยังมีโอกาสอยู่ลึกๆนะก็พยายามอยู่ครับทำให้เต็มที่ครับ
ปัญหาที่เจอคือเขาทำเกมเสิร์ฟมาดีมากเขา floating เขา มีประสิทธิภาพครับ แต่ว่าทางฝั่งเราเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราไม่กล้าเสิร์ฟแล้วเราก็ประคองไม่กล้าที่จะ รุกด้วยลูกเสิร์ฟกลายเป็นว่าลูกเสิร์ฟเราง่ายแล้วเขาก็รับเข้าจุดแล้วเขาก็รุกมาได้ง่ายขึ้นครับ ผมคิดว่า ถ้ามีแรงนะเล่น 5 เซตเหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้แบบตั้งสมาธิเวลาเสิร์ฟให้ดี แล้วก็พยายามที่จะ ทำเกมเสิร์ฟให้มันดีมากมากมากกว่านี้ครับครับผม ญี่ปุ่นก็เป็นทีมที่ดีเลยครับของเอเชีย top เลย พวกเราก็จะ พยายามเล่นให้เต็มที่สุดความสามารถของพวกเราครับครับผม